ตำนานแม่นาคพระโขนง ผี หรือแม่ผู้ภักดี ความจริงเบื้องหลังตำนานรักอมตะของไทย เธอเป็นผีจริง หรือแค่แม่คนหนึ่งที่รอคนรัก เรื่องราวของแม่นาคพระโขนงมากกว่าความหลอน คือคำถามถึงความรัก ความตาย และศรัทธา ตำนานแม่นาคพระโขนงเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าผีที่โด่งดังที่สุดของไทย กล่าวถึงหญิงสาว ชื่อนาคที่เสียชีวิตขณะคลอดลูก แต่ด้วยความรักอันแรงกล้า เธอยังรอพี่มากที่กลับจากสงคราม โดยไม่รู้ว่าภรรยาและลูกได้เสียชีวิตไปแล้ว เมื่อความจริงเปิดเผย แม่นาคกลายเป็นผีเฮี้ยน จนชาวบ้านหวาดกลัว ถ้ามองด้วยสายตาวัฒนธรรม ตำนานแม่นาคอาจไม่ได้เป็นแค่เรื่องหลอน แต่สะท้อนบทบาทของผู้หญิงในสังคมไทยโบราณ แม่นาคไม่ได้เป็นเพียงผีอาฆาต แต่คือตัวแทนของผู้หญิงที่รักสุดหัวใจ เธอเสียชีวิตขณะคลอดลูก หนึ่งในความตายที่น่าเศร้าที่สุดตามความเชื่อไทย ความเฮี้ยนของเธออาจมองได้ว่าเป็นเสียงของหญิงที่ถูกลืม หรือผู้หญิงที่สังคมไม่ฟัง แม่นาคไม่ได้ทำร้ายใคร จนกว่าเธอจะต้องปกป้องความรักของเธอ แม้จะเป็นผี แต่แม่นาคกลับเป็นที่เคารพ ที่วัดมหาบุตรมีศาลแม่นาคให้คนไปขอพรเรื่องความรัก การเกณฑ์ทหาร บางคนเชื่อว่าแม่นาคไม่ใช่แค่ผี แต่คือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองผู้ศรัทธา ชาวบ้านเรียกเธอว่าย่านาคด้วยความเคารพ ไม่ใช่ความกลัว แม่นาคอาจเป็นผีในตำนาน แต่เรื่องของเธอเป็นกระจกสะท้อนสังคม ความรักของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต่อให้ตาย ก็ยังรอคนรักกลับบ้าน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องหลอน แต่มันคือคำถามว่า เราฟังเสียงของคนที่ถูกรอหรือไม่